สวัสดีครับ จาก PATTANA NON ทบุรีนะครับ วันนี้มีเพื่อนช่างส่งเครื่อง SATLINK WS-7009SE มาซ่อม อาการก็คือเขาไปวัดเคเบิลตามสายอ่ะ ซึ่งเส้นนี้มีไฟ 60 กว่าโวลต์เข้ามา พังเลยนะฮะ ไม่ได้นะครับ ไฟเข้ามาตรงเนี้ย ถ้ามีไฟเข้ามานี่ภาครับของ tuner พังเลยนะครับ พังเยอะด้วย <coughs> แล้วก็
เนี่ยเดินไปดู
ระบบชาร์จเขาก็เอาอะแดปเตอร์ซึ่งขั้วผิดชาร์จเข้าไปก็อะแดป
มันต้องอัพ
ชุดชาร์จก็พังด้วย อันนี้หลังจากเราเช็คแล้วก็คือ
ไม่อัพแล้วมันอัพไม่ได้
ทำระบบไฟ ระบบภาครับ แล้วก็ระบบชุดชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาใช้ได้
ไม่ได้
ก็ใช้หาเงินได้อีกนานนะครับ จออะไรก็ยังดีเนาะ แล้วก็ทำชุดชาร์จแล้วก็เปลี่ยนแบตให้ เพราะแบตก็น่าจะเก่าแล้ว เวลาใช้กันเหมือนกันเลยนี่ อันนี้ผม test ความถี่26 32 เนาะ ก็เหมือนกับทั่วๆไปก็คือเราดูค่า MER ตัวนี้ให้เกิน 25 นะครับ อันนี้ได้ 30 กว่า
มันก็เหมือน
ตัวนี้มันมีสเปกตรัมให้ด้วยก็ดีหน่อย Terrestrial นะครับ เข้าไปนะครับ ก็สเปกตรัมก็ยังใช้ได้ปกติแล้ว
แล้วมันในวิดีโอ
นะครับ
น่าจะเป็นเข้าแล้ว
ดาวเทียมอะไรก็ใช้ได้หมดเนาะตัวนี้ DVB-T2 <coughs> ผมไม่ได้จูนนะ ผมก็ test แต่สัญญาณ
ของได้
ดูสิ มีภาพไหม อันนี้ผ่านเสาอากาศเนาะสัญญาณเสาอากาศ
มาซื้อเครื่องนี้เหลือแค่นี้
ไม่ได้จูน
ซื้อใหม่ ซื้อเครื่องนี้
32 สแกนดู
เหี้ยเหลือน้อยเลย พอซื้อเครื่องนี้มานี่แม่น้อยมากเลยทำอะไร
จอก็ยังค่อนข้างดีเนาะ
ขายซื้อใหม่ซื้อไหวไหมกับซื้อ แต่ไม่ต้อง
สัญญาณมีภาพเรียบร้อย
เท่าไหร่
เตรียมส่งกลับให้ลูกค้านะครับ ใครมีรุ่นนี้ระวังนิดนึงนะครับ ที่มันมีระบบดิจิตอลทีวีเนี่ย ระวังว่าสายที่เอามาวัดต้องไม่มีไฟนะครับ ถ้ามีไฟพังเลยนะครับ ใครมีรุ่นนี้ต้องการส่งซ่อมก็ติดต่อได้ที่ PATTANA NON ทบุรีนะครับ ขอบคุณครับ